เราจะมาเปิดกล่องสุ่ม เจ็ดพันห้าร้อย บาท Super Dog เว้ยทุกคนนี้เราจะ เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าคำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวตอนนี้นะมันใช้ยังไงอ่ะบัตรเชิญไปฮอกวอตส์เหรอหรือยังไงไปแฮร์รี่พอตเตอร์โอ้ โอเคทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับผมวันนี้บอกเลยว่าเป็นคลิปแรกของ channel ของเรานะครับผมนั่นก็คือ channel ใหม่ของเราเองยูฮู คลิปนี้เนี่ยจะเป็น อี พี แรกของ Channel เวฟคุงเว้ยคือตอนแรกเนี่ยก็กะว่าจะตั้งชื่อที่มันดีกว่านี้นะครับผมแต่กูคิดไม่ออกนั่นเองใช่ก็เลยต้องมาเป็นแบบเว็บคุงใช่จาก วี วี เอฟ กูก็ได้ช่องใหม่แล้ว <laughs> โอเคมาทุกคนวันนี้เนี่ยผมได้ไปจองกล่องสุ่มกล่องสุ่มหนึ่งมาเว้ยเนี่ยตอนนี้พวกมึงกำลังคิดอยู่ใช่ไหมว่าทำไมกูอ้วนจังจากที่ สองสาม ปีก่อนที่ผ่านมา มีอันจะกินครับผมใช่ฮะก็เลยอ้วนขึ้น <laughs> โอเคมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยทุกคนรู้จักคนนี้ไหมเขาคือหมอที่แบบโย่อะเออเคยดูปะ
คุณหมอสุนินสวัสดีครับ สวัสดีครับโย่
ล่าสุดนะครับผมหมอสุนินเนี่ยเขาได้ทำการขายกล่องสุ่มวันคริสต์มาสซึ่งพี่เวฟเนี่ยก็ได้ไปซื้อกล่องสุ่มนั้นมาซึ่งถามว่าซื้อมาทำไมก็ไม่รู้อะ <laughs> วันนี้เราก็เลยจะมาเปิดกล่องสุ่มกันเว้ยไม่เดี๋ยวผมให้ดูมันคือกล่องสุ่มที่ใหญ่มากเลยคือใหญ่กว่าหัวกูแล้วกันนะเนี่ยทุกคนมันคือกล่องสุ่มเว้ยเขียนไหมเขาจะเขียนว่า Super Dog เว้ยทุกคนนี่ซึ่งกล่องสุ่ม เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยผมคิดว่านะอย่างน้อยต้องมีฟันปลอมอ่ะ <laughs> มันจะเอามาทำไมวะฟันปลอมวันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่ม เจ็ดพันห้าร้อย บาทกันครับผมของคุณหมอสุนินโย่นี่กูอยากโย่อ่ะเออมาก่อนที่เราจะเปิดกล่องสุ่มเนี่ยครับผมนี่เลยอุปกรณ์ของเรามันคือคัตเตอร์ใครที่เด็กอยู่ก็ไม่ต้องไปเล่นนะครับบอกให้พ่อแม่เปิดให้เอาเนาะถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเปิดกล่องเริ่มเลยแล้วกันไปกูไม่พูดพร่ำทำเพลง เฮ้ยมาแล้วว่ะคือตอนนี้ผมโคตรลุ้นเลยเว้ยว่า เจ็ดพันห้าร้อย กูจะได้อะไรบ้างวะไม่เคยซื้อกล่องสุ่มอะไรที่ราคาถึง เจ็ดพันห้าร้อย โดยที่ผมเนี่ยจะไม่ดูของในกล่องก่อนโอเคป่ะเราจะ เดี๋ยวอย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าทั้งหลังมึงมีแต่กระดาษสิ <laughs> ไม่ใช่เลยว่ะ คือดูสภาพในกล่องดิชีพ คือมองไม่เห็นข้างในเลยอ่ะสิ่งแรกขึ้นมา คืออะไร ว้าวโอ้มันเป็นไอ้นี่ทุกคนมันเป็นเหมือนหมวกใช่ไหมเฮ้หมวก Super Dog ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมวกหมอมากูใส่ดิโอ้ยคนไม่เข้า <laughs> มันไม่เข้ากับเบ้าหน้ากูเลยโอเคแล้วต่อไปก็จะเป็นถุงผ้าทุกคนเอ้ย เจ็ดพันห้า เย้เคดู ติดที่กูไม่มีหนวดแค่นั้นเองสิ่งแรกนะครับผมที่เราได้นะก็คือเสื้อแล้วก็หมวกใช่ไหมใจคอไม่ดีแล้วสิ <laughs> แล้วเราไปแล้วคุณจะต้องเอานี้มาบังตลอดเลยนะฟ้าบ อะไรอะชุดฟอกสีฟันของ Super Dog ฮะใช่กูจะฟันขาวแล้วทุกคนจากกูที่ฟันเหลืองมาโดยตลอดอ๋อ เอาเหี้ยหล่นด้วยคำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวตอนนี้นะมันใช้ยังไงอ่ะไปคลินิกหมอไม่ง่ายกว่าวะ <laughs> เออแต่ก็อ่ะดีฮะกูใช้ไม่เป็นหรอกแต่ก็เก็บไว้แล้วกันทุกคนอย่างที่สองเป็นชุดฟอกสีฟันโอ้ฟันขาวแน่นอนอ่ะกูซื้อกล่องสุ่มของหมอมา ลำดับต่อไปผมสิ่งที่เราจะได้เดี๋ยวกูขอหยิบเอาอะไรที่มันเล็กๆก่อนได้ไหมไม่อยากจะขึ้นของใหญ่อ่ะป๊าบ นี่ตากูฝาดไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุดฟอกสีฟันอีกแล้ว <laughs> แต่ผมเพิ่งมาสังเกตด้วยทุกคนราคาอยู่ที่พันหกเลยเหรอโอเคไปลำดับต่อไปทุกคนอ่ะต่อมาแปรงสีฟัน เหมือนกูไม่ได้มาเปิดกล่องสุ่มอ่ะเออเหมือนมาเปิดชุดสังฆทานนึง <laughs> หยอกหยอกหยอก เจ็ดพันห้าโอเคอย่างน้อยสุขภาพฟันของเราจะดีขึ้นทุกคนมาต่อไปทุกคนไปเร็วๆเลยนะยาสีฟันไม่ใช่แปรงสีฟันตบปากทีนึงแปรงสีฟันแล้วก็เป็นอะไรวะเนี่ยยาสีฟันเหรอ โอ้ยาสีฟันมีทั้งแปรงมีทั้งที่ฟอกฟันมีทั้งยาสีฟัน <laughs> ไอสัตว์ฟันขาวกันทั่วหน้าเลยมึงบอกให้หนึ่งอันนะยังยังไม่หมด สองสามอันแล้วโอเค โอเค ยังแน่คิดว่าหมดแล้วนะสิยังไม่หมดสี่อันโอเคถามว่ามันแพงไหมทุกคนแพงนะเออของหมอเนี่ยแพงแต่ชาติเนี่ยกูใช้หมดกันนั่นเองอ๋อหรือว่าหมอเขาจะให้เราใช้แบบยันปีสองพันยี่สิบสามเลยวะโอเคอันที่ห้า หมดแล้วใช่ป่ะ <laughs> ยังไอ้เหี้ยนี่ยังมีแบบนี้อีกด้วยทุกคนมันเป็นยาสีฟันสีดำ นี่ยังมีอีกสองอันสามอันอันที่สี่แล้วก็ยังยังยังเท่ากันอันที่ห้า แบม คือถ้าเป็นยาสีฟันอันเนี้ยไปซื้อข้างนอกห้าร้อยทุกคน เจ็ดพันห้า ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกกูรวยอ่ะมาต่อไปครับผมอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยอ่าแชมพูอะไรวะเนี่ยลงบนผมที่เปียกสระผมแล้วล้างออกด้วยน้ำนี่คืออะไรอ่ะเออช่างมันแล้วกันเก็บไว้ก่อน ต่อไปครับผมอันนี้เนี่ยมันเป็นกล่องแบบนี้นะทุกคนบัตรเชิญไปฮอกวอตส์หรอดูยังไงไปแฮร์รี่พอตเตอร์โอ้ มันคือ wristband ของซูเปอร์ด็อกเขาเว้ยทุกคนอืมโอเคอ่ะถือว่าดีไป ลำดับของต่อไปนะครับผมอันนี้เนี่ยกล่องใหญ่มากซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในมีอะไรอันนี้กูไม่ได้เตรียมกับใครนะกูไม่ได้เตรียมกับหมอไม่ใช่ว่ากูมีคนติดตามช่องเก่าสองล้านแล้วกูไปเตรียมกับหมอนะทุกคนคืออันนี้กูซื้อของมาจริงๆเลยเออมาชื่อ มันเป็นจานทุกคนแล้วก็เป็นที่ตั้งกูไม่เอาออกมาแล้วกันกูกลัวแตก <laughs> นี่ถ้าได้เซตนี้ไปนะครับผมน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับผมมึงฟันขาวจะชาติหน้าเออเกิดมาจากฟันขาวอยู่อ่ะต่อไปก็คือสิ่งนี้ผมเดานะน่าจะเป็นแก้วเพราะผมเคยเห็นหมอเขากินตอนไลฟ์สดมั้งกูเปิดไปกูกลัวจะตกแตกอะเปิดดีๆแล้วกันทุกคนพยายามอืมอะไรวะเนี่ยอ๋อเป็นแก้วจริงด้วยทุกคนคำถามคือ ใส่เลยวะ <laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนกูมาบูลลี่เขาอะเหมือนกูไม่ได้ซื้อมาเปิดสุ่มอะอืมแล้วผม เอฟ ซี หมอผมเดี๋ยวดู โอ้โหมีห้าแถวด้วยทุกคนสาธุโอเคมาเดี๋ยวนะเราได้แก้วซุปเปอร์ด็อกมานะครับผมแล้วก็พร้อมจานนะฮะคำถามกูคือใส่อะไรแค่นั้นเองประเด็นโอเคไปเก็บไว้ลำดับต่อไปอันนี้ อะไรอีกวะเนี่ยขอเป็นน้ำยาล้างรีเทนเนอร์ได้ป่ะ <laughs> เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยตอนกลางคืนจะนอนเนี่ยจะต้องล้างรีเทนเนอร์ก่อนไงเอาแล้วถ้าเกิดว่าใครซื้อไปแล้วไม่จัดฟันทำไงวะเนี่ย เอามาดู อืม อืมแพ็คดีเนาะ <laughs> แพ็คแพ็คดีมากใช้ฉีดทั่วผิวกายเพื่อทำให้หอมอ๋อโอ้แล้วกูเป็นคนไม่ใช้น้ำหอมด้วยดิทุกคน เจลูนี่กูจะใช้น้ำหอมเขาแล้วเหรอเนี่ย <laughs> เค อุ้ยน่าจะแพงครับผมใช่แต่ติดปัญหาอย่างเดียวคือกูไม่ฉีดน้ำหอม <laughs> โอเคอันนี้เก็บไว้นะครับผมอันนี้ก็น่าจะน้ำหอมอีกอันหนึ่งใช่แต่ว่าน่าจะเป็นคนละรสมันเรียกว่ารสหรือกลิ่นวะคนละกลิ่นเนาะเออใช่แหละคนละกลิ่นมาอันสุดท้ายเนี่ยผมเป็นกล่องอันนี้เนี่ยกูเดาเลยนะจานไปแล้วแก้วกาแฟไปแล้วอันนี้ถ้วยกับช้อน <laughs> มาเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่ากูจะเดาถูกป่ะ <laughs> มา เจ็ดพันห้าร้อย ของเรานะครับผมความหวังกูอยู่ที่มึงแหละ จัดไปทุกคนกล่องนี้คือกล่องชี้ชะตากรรมโอ้โหไม่อยากดูเลยอ่ะกูอยากให้มันลุ้นอ่ะลุ้นสักเที่ยงคืนได้ไหม เชลลู เค คำถามคือ ใส่เลยว่า <laughs> เจลู นี่กูจะใช้น้ำหอมเขาแล้วเหรอเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย <laughs> แก้ว เดี๋ยวดิยังไม่หมดเนี่ยข้างล่างผมรู้สึกว่ามันหนักๆกับทุกคนมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยว่ะอ๋อเป็นจานโอ้โหเกือบกูโยนแล้วเมื่อกี้เป็นจานทุกคน แล้วก็เอาถ้วยมานี่อย่างเงี้ยแล้วเราก็ โอ้พระเจ้า อากาศยามเช้ามันช่างแจ่มใสเหลือเกิน เจ็ดพันห้าร้อย <laughs> โอเคสรุปเนี่ยผมสิ่งของที่เราได้เนี่ยก็มีตามที่บอกนะครับผมก็งงนะฮะอยู่สองอย่างคือเขาน่าจะให้เป็นที่ระลึกมั้งใช่ก็จะมีเป็นแก้วที่อันนี้หาประโยชน์ไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ไปใส่อะไรวะกูไม่เข้าใจว่ะแต่อันเนี้ยผมว่าผมเอาไปกินกาแฟยังได้อยู่ใช่แล้วเราก็จะเป็นแบบกินกาแฟยามเช้าโอ้ฟาซิวะ <laughs> โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับของที่ได้สุ่มไปมียาสีฟันเนี่ยให้ประมาณสิบหลอดกระเป๋าผ้ามีน้ำหอมใช่ไหมแล้วก็นี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าแชมพูหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่ผมก็ไม่รู้เนาะว่ามันคืออะไรก็เป็นของแบรนด์ของ Super Dog หมดเลยถามว่าคุ้มไหมเหรอว่าคุ้มนะใช่เพราะว่าผมคิดว่าตั้งแต่ปีสองพัน สองพันเท่าไหร่ปีหน้าสองพันยี่สิบสองใช่ไหมน่าจะประมาณตั้งแต่สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสี่เลยฮะไม่ต้องซื้อยาสีฟันอีกแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเนี่ยคลิปนี้ก็เป็นบทสรุปนะครับผมใครที่สนใจก็ไปหาซื้อเองกูไม่ทิ้งลิงก์ให้กูไม่รู้เหมือนกันซื้อที่ไหน <laughs> กูก็ไปจิ้มมั่วๆมาเหมือนกัน โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมจนถึงคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะจ๊ะโอเคไปละ อืมเดี๋ยวกูไปแปรงฟันก่อนใช่เดี๋ยว อี พี หน้าโผล่มานี่ฟันขาวเลยนะบอกให้โอ้โหนั่งแปรงทั้งวันอ่ะถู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 แปรงทั้งวัน